อีกหนึ่งวิธีการเพื่อให้ iPhone ของเราปลอดภัยจากการจู่โจมโดยมิจฉาชีพจากระยะไกลครับเพื่อนๆครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึ๊ก
การตั้งค่า
ๆหลังจากนั้นนะครับ
แบตเตอรี่ ปุ่ม
ไปที่
ความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัย ปุ่ม
ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ เมื่อเจอและใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง เปิดไมโครโฟน ปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับ ปัดไปทางขวาเรื่อยๆเลยครับ
การจำเสียงพูด ปุ่ม กล้อง ปุ่ม สุขภาพ ปุ่ม เส้นโสการวิจัย และข้อมูล HomeKit ปุ่ม กระเป๋าสตางค์ ปุ่ม
ไปอีกนะครับ
ซื่อ และ Apple Music ปุ่ม ไฟล์ และโฟลเดอร์ การเคลื่อนไหว และฟิตเนส โฟกัส ปุ่ม
ไปอีกครับเพื่อนๆครับ
การเข้าถึง passkey สำหรับเว็บเบราว์เซอร์ ปุ่ม เมื่อแอปขอการเข้าถึง แอปจะถูกคำแนะนำการเขียนบันทึก ปุ่ม การตรวจสอบด้านความปลอดภัย ปุ่ม
ไปอีกนะครับ
ปกป้องความปลอดภัยส่วนบุคคลของคุณคำเตือนเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน ตรวจสอบรูปภาพและวิดีโอที่มีภาพเปลือยก่อนที่จะถูกดูบน iPhone ของคุณ และรับคำแนะนำเพื่อช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างปลอดภัย Apple ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงรูปภาพหรือวิดีโอ เรียนรู้เพิ่มเติม ลิงก์ แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
ไปต่ออีกหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ
การวิเคราะห์และการปรับปรุง ปุ่ม การโฆษณาของ รายงานความเป็นส่วนตัวของแอป ปุ่ม ความปลอดภัย หัวข้อ
ความปลอดภัยตรงนี้ครับ ปัดขวาเพื่อไปสำรวจต่อเลยครับ
โหมดล็อกดาวน์ ปิด ปุ่ม
โหมดล็อกดาวน์ตรงนี้ครับเพื่อนๆ โหมดล็อกดาวน์นะครับ เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เลือกโหมดล็อกดาวน์
หลังจากนั้นปัดขวาเพื่อไปสำรวจกันครับ
โหมดล็อกดาวน์เป็นการปกป้องขั้นสูงสุด การป้องกันเพิ่มเติมนี้เหมาะกับกรณีที่คุณคิดว่าคุณอาจตกเป็นเป้าหมายโดยตรงจากการโจมตีทางไซเบอร์ที่ซับซ้อนสูง คนส่วนใหญ่ไม่เคยตกเป็นเป้าหมายจากการโจมตีในลักษณะนี้
ก็จะมีคำอธิบายนะครับว่า เหมาะกับยังไงบ้างที่เรามาเปิด ตัวเลือกนี้ฟังก์ชันนี้นะครับ ปัดขวาต่อนะครับ
สำหรับการปกป้องที่สมบูรณ์ ต้องเปิดใช้งานโหมดล็อกดาวน์บนอุปกรณ์ทุกเครื่องของคุณ แอป เว็บไซต์ และคุณสมบัติจะถูกจำกัดอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัย และจะไม่มีประสบการณ์การใช้งานบางประเภทอย่างสิ้นเชิง
ปัดขวาต่อนะครับ
เรียนรู้เพิ่มเติม ปุ่ม
ถ้าเกิดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการดูเพิ่มเติมก็แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ ไปต่อนะครับ
เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ ปุ่ม
ตรงนี้ครับ เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ เราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เลือกอยู่ เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ โหมดล็อกดาวน์ หัวข้อ
หลังจากนั้นปัดขวาเพื่อสำรวจเลยครับ
เมื่อ iPhone อยู่ในโหมดล็อกดาวน์ แอป เว็บไซต์ และคุณสมบัติจะถูกจำกัดอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัย และจะไม่มีประสบการณ์การใช้งานบางประเภทอย่างสิ้นเชิง
ก็จะ มีคำชี้แจงขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่าเออจะมีผลให้เป็นยังไงบ้าง
ข้อความ ไฟล์แนบข้อความส่วนใหญ่ถูกปิดกั้นและไม่มีคุณสมบัติบางอย่าง
ไปต่อนะครับ
FaceTime การโทร FaceTime ที่เข้ามาจากคนที่คุณไม่เคยโทรหามาก่อนหน้านี้จะถูกปิดกั้น คุณสมบัติต่างๆ เช่น SharePlay และ Live Photo จะไม่มีให้ใช้งาน
รายละเอียดของการใช้งานจะเปลี่ยนไปนะครับ ไปต่อครับ
การท่องเว็บ เทคโนโลยีเว็บบางอย่าง และคุณสมบัติการท่องเว็บถูกปิดกั้น รูปภาพ ตามค่าเริ่มต้นแล้วจะไม่รวมตำแหน่งที่ตั้งเมื่อแชร์รูปภาพ และอัลบั้มที่แชร์จะถูกเอาออกจากแอปรูปภาพ
เรียกว่าหลังจากที่เราเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ย เราจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไปต่อนะครับ
การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์
มาถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แล้วนะครับ
การเชื่อมต่อโดยใช้สายกับอุปกรณ์ หรืออุปกรณ์เสริมอื่นในระหว่างที่ iPhone ของคุณล็อกอยู่ถูกปิดกั้น การเชื่อมต่อไร้สาย
มีทั้งการเชื่อมต่อแบบใช้สาย แล้วก็มีการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ จะอธิบายไว้ครบถ้วนเลยนะครับ
การเข้าร่วมเครือข่าย Wi-Fi ที่ไม่ปลอดภัยโดยอัตโนมัติถูกปิดกั้น บริการของ Apple คำเชิญที่ส่งเข้ามาสำหรับบริการของ Apple จากผู้คนที่คุณไม่ได้เชิญก่อนหน้านี้จะถูกปิดกั้น โปรไฟล์ ไม่สามารถติดตั้งโปรไฟล์การกำหนดค่าได้ เช่น โปรไฟล์สำหรับโรงเรียนหรือที่ทำงาน เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ ปุ่ม
มาถึงตรงนี้แล้วครับเพื่อนๆครับ มาถึงปุ่มนี้สวิตช์เพื่อที่จะให้เราเลือกว่าปิดหรือว่าเปิดนั่นเองนะครับ ทีนี้ลองปัดขวาไปดูอีกที่นึง
เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ ปุ่ม เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ ปุ่ม
ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล่างสุด หรือว่าขวาสุดนั่นเองนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าเราต้องการเปิดโหมดนี้เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวหรือว่าเพื่อการรักษาความปลอดภัยให้กับ iPhone ของเรานะครับ เราก็ปัดมาให้ตรงกับ
เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ ปุ่ม
แล้วเราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ
เปิดใช้โหมด เตือน เปิดใช้โหมดล็อกดาวน์ หรือไม่
จะมีคำถามขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ปัดเพื่อสำรวจเลยครับ
โหมดล็อกดาวน์ต้องเริ่มการทำงาน iPhone ใหม่ เปิดใช้และเริ่มการทำงานเครื่องใหม่ ปุ่ม
แล้วก็จะเจอปุ่มนี้
ยกเลิก ปุ่ม
จะมีปุ่มยกเลิก
ยกเลิก ปุ่ม
อยู่ทางขวาสุดเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการจะเปิดโหมดล็อกดาวน์นะครับ
เปิดใช้และเริ่มการทำงานเครื่องใหม่ ปุ่ม
เปิดใช้และเริ่มการทำงานนั่นเองนะครับ เราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งไปตรงนี้ จึ๊กจึ๊ก
การช่องป้อนรหัสได้ป้อนค่าที่ศูนย์จากหกค่า ช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัย แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
เขา ก็จะขอรหัสปลดล็อกหน้าจอ iPhone ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราป้อนรหัสเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องก็จะ Reset นะครับ ก็คือจะ Restart ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น เราก็จะหลุดการเชื่อมต่อต่างๆไปนะครับ เช่นว่าถ้าเกิดขณะนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ ก็ต้องมาเชื่อมต่อกันใหม่ แล้วเขาจะถามเรารอบใหม่ว่าเจอ Wi-Fi อันนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะ จะเชื่อมต่อไหมอะไรแบบนี้เราก็ต้องมาเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับ หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ เช่นว่าลำโพงเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยเขาก็จะมายกเลิกการเชื่อมต่อทั้งหมดออกไปก่อน แล้วเราค่อยมาเลือกการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ วิธีการนี้เป็นหนึ่งในฟังก์ชันของ iPhone กับระบบปฏิบัติการ iOS ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในการตั้งค่าที่จะให้ความปลอดภัยกับเรามากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็การออกแบบในส่วนนี้เนี่ยเป็นการออกแบบโดยคนโดยมนุษย์นะครับ การเข้าถึงโดยมิจฉาชีพเนี่ยก็เป็นหนึ่งในความสามารถของมนุษย์เช่นเดียวกัน บางทีตั้งผูกไว้ก็จะมีคนมาแก้ได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าเป็นความปลอดภัยในอีกขั้นหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel และทีมงานด้วยนะครับ